วัฏทัญญู วัฏทัญญูแปลว่ารู้ รู้ใจคนอื่น หรือว่ารู้คำของยาจกมันว่า คำว่าวัฏทัญญูนี่ว่ารู้คำรู้คำรู้คำของคนขอ นั่นก็หมายความว่า เมื่อ เขาต้องการอะไรมาขออะไร เราให้ได้เราก็ช่วย ถ้าหากเขามาคิดอย่างนี้ เขามาคิดอย่างว่าคิดแบบ นำคิดนำใจแบบพระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์คือท่านไม่ได้ไม่ได้คิดระแวงว่าไอ้คนนี้จะเป็นคนหลอกลวงไอ้คนนี้เป็นคนต้มตุ๋น เขามาขอในเมื่อเขามาขอก็ให้ เขากล้าเขาก็กล้าให้ หลายคน ไม่ออกแถวนี้ก็เป็นหรอก ย่ามเขามาขอแล้วปล่อยแล้วด่าเขา ด่าเขาว่าสั่นมันเขา ลาเขาอยู่ในกระตามมาเขาเลย กระด่าเขาอีกอันนี้ได้เขามาขอมันมา เขามาขอเขามันว่าให้เขาเนาะเขาก็ลาเอาแล้ว ทั้งเสือลูกหลานเขามาขอไม่ไง ขอเงินไปโรงเรียนแน่มันว่า มันไม่อีกมันว่า บัดวันที่หนึ่งวันที่สิบหกแบบนี้ไว้โพด มันเป็นดอกแก้วห้อง บัด ลูกบัดล้านเขา เห็นอยู่ตามหมาเขาก็ป้องเผลอ ลอยเขาใส่มา ปล่อยเขาอีกหากินทำกินตายมันเฮ้ยมันอยากได้มันบอกเขาเอามันมา เขามาขอมาให้เขาก็เอาเลย พระโพธิสัตว์นี่ไม่ได้เลือก ไม่ได้เลือกไม่ได้เลือกไม่ได้นึกถึงภูมิหลังของใครก็แล้วแต่ ไม่รู้ว่าเขา มีเจตนาแอบแฝงหรือเปล่า แต่เมื่อเขาขอ ท่านก็ให้ เหมือนกับพระเวสสันดร เขาขอยังไง ตามมาล่วงก้อย แม้กระทั่งลูกแม้กระทั่งเมีย หลายคนบอกว่าพระเวสสันดรนี่ใจดำเอาฟังเทศพระเวสฟังเทศมหาชาติบอกว่า พระเวสสันดรนี่ใจดำท่านใดแม้กระทั่งลูก เนี่ย อันนี้จริงถ้าเราพินิจพิจารณาดูนั่นก็คือหัวใจพระโพธิสัตว์ญาติโยม ทำไมจึงบอกว่าพระหัวใจพระโพธิสัตว์เพราะพระโพธิสัตว์ไม่ได้คิดแคบเหมือนพวกเรา ญาติโยมลองหลับตานึกว่าพระเวสสันดร ถูกเนรเทศไปอยู่กลางป่ากลางเขาอยู่ อยู่กับ สัตว์สา ว่าสิ่งต่างๆลูกที่สองคนกลางป่า เติบโตจะมีความรู้อะไร บ่มีความรู้พระเวสสันดรอยากให้ลูกกลับมาวัด กลับเข้ามาสู่เวียงสู่วังมาศึกษาเล่าเรียนมามีความรู้ ก็เลยข้างลูก ทำไม อาตมาจึงกล่าวเช่นนั้น โยมไปฟัง ค่าไถ่ตัวของ ลูกสาว ลูกสาวมันตั้งราคาไปหลายปานไหน สร้างมางัวควายทาสยิ่งทาสไส้ อย่างละลอย แล้วก็ทองหนึ่งร้อยริ้น ทองแท่งลงลอย นี่คือค่าไถ่ตัวลูกสาวนี้ ส่วนลูกชายนั่น ราคาถือเน่ ถือซ้ำไหน ทองคำหนึ่งพันลิ่ม บ่มีอย่างอื่น แต่ว่าลูกสาวนี่มีสร้างมาหัวกล้วยขาทาสบริวารทาสยิ่งทาสใต้ ทุกอย่าง นั่นคือราคา ทายโยม นางอยู่นี่ทั้งหมดนี่ เป็นสู้ศพสีเอาสีเอาเงินสีเอาคำบ่ หรือสีเอาเด็กหน่อยสองคน ลอยทั้งลอยอาตมาบอกว่าเสียว สร้างมาหัวกล้วยทองคำหมดแล้ว เพราะฉะนั้นชูชกพาสองกุมาร กุมาร กันหาชาลีกับ บ้าน เข้าในจากป่าเข้าสู่บ้าน ก็บอกว่ามาเจอทางสองแพร่งทางหนึ่งไปกรุงเชตุดรทางหนึ่งไปกรุงกลิงกลา จำทางไม่ได้ เป็นยังคนเที่ยวอยู่สมือมันที่จำไม่ได้เนาะ เนี่ยก็เลิกว่าหลงไปบนกรุงเมืองสีพี่ นะแม่สีพี่ ก็ตั้งใจจะเอากันหาชาลีไปให้ปู่ เพื่อที่จะได้ขาทาสบริวารสร้างมาหัวควาย แล้วก็ทองคำอีกหนึ่งร้อยลิ่มหนึ่งพันหนึ่งร้อยลิ่ม แต่ ที่แค่เนี่ยของของด้วย นี่พระเวสสันดรนี่ ถือว่าฉลาดญาติโยม น้องไปบอกว่าโอ้ย จะเป็นคนใจดำ ข้ามได้แม้กระทั่งลูก บอกไม่ตัวลูกเพราะลูกน้อยๆของเรา อันนั้นก็คือเราเราคิดแบบ ปุถุชนอย่างเราแต่พระโพธิสัตว์ท่านคิดไกลกว่าเราอีก ท่านคิดไกลกว่าเรา เพราะฉะนั้น คำว่ารู้คำของคนอื่นหรือว่ารู้ใจของคนอื่นคือเขาอยากได้อะไรก็ให้ เป็นการ เสียสละเป็นการสละความตระหนี่ขี้เหนียว ออกจากจิตจากใจของเราออกจาก สันดานของเราเนี่ย จากใจของเรา อันนี้คือวันตัญญู ท่านก็บอกว่าบุคคลมีธรรมะทั้งสี่ข้อนี้ สิริ โชคย่อมจะมีแก่บุคคลนั้นคำว่าสิริก็คือมงคล บุคคลนั้นย่อมจะมีมงคลเกิดขึ้นแก่ตนเองสร้างมงคลเพราะฉะนั้นไปล่องเบิงเด้อ ไปล่องเฮเบิงคือหนึ่ง มีศรัทธาความเชื่อมั่น สอง มีความอ่อนโยน สาม รู้จักจำแนกแจกให้ แล้วก็สี่ รู้ใจคนอื่น หรือว่ารู้คำของคนขอ